สวัสดีค่ะ จะพามาชมทีม VIP นะคะ ป่าไร่กับอลันค่ะ นี่อลันเข้า ทีม VIP ค่ะ ทีมสามทีมสาม
เป็นแฟน แท้
สอทอตีป่าไร่เออป่าไร่สะกิดนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวย้อนฟังสักกันกับผลงานการลำเบอร์ช่วงแรกๆ ฝากพิเศษทีมงานชมรมคนประหยัดหัวน้ำค่ะทางด้านหน้า ผู้ใดลุกขึ้นฟ้อนซอยได้บุญสำเร็จกับพี่นางบนนะคะ
ป่าไร่ตีปับอือ ผ่านไปนิดนึงค่ะ ขออีกเม็ด ขออีกเม็ด ป่าไร่ขออีกเม็ดนึงตีนิ่มๆโอ้ยตกต่ำเลยจุดไปค่อนข้าง ห่างไปหน่อยค่ะ ขออีกเม็ด ขออีกเม็ด ยังไม่สะอาดค่ะ
เอาเอาอีกอันนี้มาจ้ะเอาอีก
แบบ
ขามสองลูกไงมันเลยขามไม่ทัน ไหลชนเขาเลย
อลันแก้เกมต่อค่ะปลาไล่หมดมือละอลันมาเอาเว้ยอลันมาเออ อลันเข้าค่ะ มือวางเรียบร้อยเรียบร้อยอ่า
แต้มเดียว แต้มเดียวแต้มเดียว สองสองมาน่าดูดิ
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สองต่อสี่ค่ะ ว้าวอารันมาแล้ว คุมโซนสวยค่ะ ป่าไร่ตามค่ะป่าไร่ตาม มาแล้วป่าไร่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  เปลี่ยนไหมคะ มาอะค่ะ อารันแก้เกมนะคะ ปั๊บ เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนค่ะ ป่าไล่ต่อนะคะ ป่าไล่ทำท่าเหมือนจะตีเลยค่ะ ว่าแล้วไงปั๊บโอ้โหตกต่ำไปนิดนึง ขออีกเม็ดค่ะปั๊บโอ้ย บอกแล้วอย่าใช้แรงเยอะอย่าใช้แรงเยอะ ป่าไล่มาแล้วค่ะป่าไล่ป่าไล่ป่าไล่โอ้ยไม่ถึงค่ะ มาไม่ถึงค่ะไม่ถึงป่าไล่เกมไม่ขาดนะคะ ป่าไล่ป่าไล่ป่าไล่โอ้ เอายังไงล่ะอารันอารันอารันทางไหนดีอารันทางไหนดีเปลี่ยนไหม สองแล้วค่ะสองสอง ปั๊บเข้าให้อ้าว เปลี่ยนไหม อารันขึ้นแต้มสกอร์เท่ากันค่ะสี่เท่า อารันมาค่ะ ปรับเข้าให้โอ้ยหลุดอีกนิดนึง เดินดูเกมนะคะปาไล่ โกไก่สวัสดีค่ะ อะไรปลาไล่ ว้าวว้าวอ่ะโอ้ยไหลคุมโซนดีค่ะสวย เปลี่ยนค่ะ อารันแก้เกมต่อค่ะ
โทรมาว่า ดีครับ
หลุดค่ะอารันหลุด เป็นสนามหินเกตค่อนข้างเล่นยากเพราะดินซุยค่ะอาลาลัดเอาหลุด อีกเม็ดหนึ่งสุดท้าย เออพอบอกสุดท้ายติดเลยค่ะ ไปตี ปับโอ้ยตกพลาดไปนิดนึง ขออีกเม็ด ปับเข้าให้แตกไหมล่ะลูกงานนี้ มาแล้วโอ้ปลาไล่เอ๊ะอารันค่ะไม่ผ่านขาดนิดนึง โอ้เปลี่ยนค่ะ ปลาไล่ตาออกค่ะปลาไล่แก้เก็บ ปรับอืมสวยค่ะ เม็ดสุดท้ายว่าไงจ๊ะ เปลี่ยนอ่ายังเหลือเม็ดนึง สุดท้ายท้ายสุด สามค่ะเป็นเจ็ด สี่ค่ะ ปลาไล่ขึ้นแต้มค่ะ ว้าว ปลาไล่มาแล้วค่ะ ตัดปั๊บโอ้โห บางหลังดีค่ะไว้คนชนคนชนตูดเข้าให้ อารันแก้เกมนะคะ มาแล้วอารันจ๋า อารันจ๋าโอ้โห ผ่านแบบหยาบๆค่ะ ยังไม่ผ่านนะคะยังไม่ผ่าน
อาจารย์ให้หนูเล่นนะไปร้องเพลงไหม
ยังค่ะยัง เออ เปลี่ยนแล้วค่ะ มาแล้วปลาไล่ ไม่ถึงค่ะ บังหน้าหมดเลย
มากลางเลยมากลางเลย คนเนี้ยเล่นดีอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สมอย่างคำที่เจ๊สาวยอเลยคนนี้เล่นดี
ขอซื้อตัวหน่อยได้ป่ะ อ่ะไปเล่นอบจ
อบจมันผ่านมาแล้ว อารันแก้เกมค่ะ
โอ้คนนี้ไม่คนนี้ไม่ซื้อละ
โอ้ย <laughs>
ผ่านอบจมาหลายรอบแล้วนาขายนานะมีสวนขายสวนอ่ะ
มีอะไรขายอะไรจำนองเมียจบข่าว ปรับมาแล้วอารัน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ยังไม่ถึงนะคะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวผับ
อารัน อารันโอ้ยหลุดค่ะ
อ่าน้องแดนอ้าวมาอะไร ไม่ได้เล่นคู่กับพ่อเหรอ เออเป็นไงอะผ่านไหม ผ่านแล้วคือตัดเชือกวันนี้เลย
จะไม่เดือดร้อนหนูมาอยู่แล้วเนี่ย เออถ้าไม่อยากเดือดร้อนก็ทำเล็บ
เออเออ
เออสองแต้มโอ้โห
ยังยังเหลืออีกสองเมตรอย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งนับ้
โอ ใส่งอน
ใจเย็นๆ
ก็โดนหัวที่นั้นแล้ว
สองเมตรปิดจ็อบค่ะ โอ้โหปิดได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะจังหน้า
โอ
แรงไปว่ะโอ้ย้แรงอ่ะ
สกอร์อยู่เก้าสี่ค่ะ ปลาไล่มาแล้ว ว้าวคุมโซนสวยด้วยอยู่อยู่บังหลัง ไอ้บังหน้าผิดค่ะ บังหน้าบังหน้า ตามด้วยอารันค่ะ โอ้อารันหลุดค่ะ ตีนิ่มๆเลยครับท่านอารัน เสียงสนั่นเลยค่ะ ปาไล่แก้เกมค่ะ มาแล้ว ไม่เปลี่ยนค่ะ ขออีกหนึ่งเม็ด
โอ้ถ้าหนูรู้ว่าครูไก่มาหนูไม่บิดมอเตอร์ไซค์จนขี้แตกขี้แตนมาแบบนี้ดอก ตาเป็นพยานสง่าผ่าเผยกลัวอะไรรู้ไหมกลัวเขาเหม็นฟาดหัวกลางทาง
มาแล้วปลาไล่ปลาไล่อ้าวโหลดค่ะ
กลัวกลัวหนูไม่เคยมาหรอกถ้าหนูมาหนูมาเด็ก
ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้เลิกตอนไหนมันมันได้เลิกตอนตกรอบนี่แหละ
เอาไปเล่นที่ไหนกันมาเนี่ย
ไม่อยู่
อ๋อ อ๋อถึงว่าสิถึงมาได้
ตกรอบตกรอบ ตกรอบอะไรตัดเข้าแปด
ปลาไล่ตีปับโอ้โห ลอยฟ้าเลยค่ะ เหนียวเหนียวตีไม่ออกค่ะ
ตัดเข้าแปด
มาแล้วครับปลาไล่ เออโอ้โหเอาแก่นเดินขึ้นอีก อารันตีไหมงานนี้ ปับเข้าให้แกนออค่ะ อืม อะไรแก้เกมค่ะ ปลาไล่มาแล้ว ตามด้วยอลันค่ะ มาแล้วครับปลาไล่ปลาไล่เอ้ยอลันอลันมาเปลี่ยนค่ะขออีกหนึ่งเม็ด อลันขออีกเม็ดอลันขออีกเม็ดเปลี่ยนอลันเปลี่ยนแล้วค่ะ อะไรค่ะ มาแล้วรอยฟ้าเลยอะปะ อะไรโอ้ใครเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ดันเข้าเข้าเปลี่ยนไหม อารันมาแล้วจ้ะ อารันโอ้ยอารันตอกออกอีกลูกนั้นบังหน้าบังทางเข้าขออีกหนึ่งเม็ดค่ะ เออเออไม่เอาไม่เปลี่ยนอีก อารันอารันว่าไงอารันว่าไงโอ้ยไม่ถึงค่ะ อารันอีกหนึ่งเม็ด อีกหนึ่งเม็ดอารันอารันอารันโอ้ย เรียบร้อยค่ะ